โอ้เต้นพี่น้องต้องแดงต้องแดง ข้าวคั่ว เอาเอาเอาเนี่ยเอา พริกป่น โอ้ ย้อนน้ำปลาร้าหน่อยนึง ใส่บักนาวไปครับ หอมละใส่ลงไป วางลงไป อ่าใส่ลูกโดดตาม อ่ะคนพี่น้อง ก้อยกุ้ง สดๆเลย ไปพี่น้องไปแซมกันครับ
อันนั้นมันมันถืออยู่บ่เตี้ย
อืม
เขาไปอยู่ไสเนาะ อยู่หลังนี่คือว่าหลังหนึ่งมันมีสามหลังบ่เด้
มีสามเลย
แล้วไปมันมีสามหลังบ่ ต้องสิมาได้สิว่าเป็นสีเขียว ใส่สองหลังใส่บ่เป็นนะ
อืม
หลังหนึ่งมันถืออยู่บ่
อืม
มันต้องมันหลังหนึ่งมันเก่ามันมีสามหลังเลย
สามหลัง กุ้งสดๆพี่น้อง
นี่ บอกกันแล้วบอกเนาะ
สวัสดีครับลุงหวันนะครับ มื้อนี้พาพี่พ่อน้องมาหากินข้าวทงหน้าครับ <laughs> อ่ะพี่น้อง ก้อยกุ้งครับ โอ้ กุ้งสดๆเด่นน้องแดงน้องแดงครับ นี่เครื่องเตรียมไว้ครับ ครับเครื่องปรุงก็มี พริกป่น ข้าวคั่ว ผงนัว น้ำปลา แล้วก็ น้ำปลาร้าครับ ไอ้เครื่องเตรียมไว้ครับพี่น้อง ใส่บักนาว พริกหัวหอมหั่นไว้แล้วแล้วก็ลูกโดดเพิ่ม กุ้งสดๆครับ มาพี่น้อง ผงนัว ผงนัว โอ้เต้นพี่น้องต้องแดงต้องแดง ข้าวคั่ว เอาเอาเอาเนี่ยเอา พริกป่น โอ้ ย้อนน้ำปลาร้าหน่อยนึง อ่ะ อันนี้ ใส่บักนาวไปครับ หอมละใส่ลงไป วางลงไป อ่าใส่ลูกโดดตาม อ่ะคนพี่น้อง ก้อยกุ้ง สดๆเลย ไปพี่น้องไปแซมกันครับ สบายดี สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนทุกหม่องทุกบอนครับพอๆกับลุงอ้วนจากช่องลูกอีสานพากินพาเที่ยวคือเก่าโอ้มื้อนี้มากินข้าวอยู่ ไอ ในป่าครับใกล้ๆทุ่งนา มีนี่ครับ มีเตาเผาถ่านนะครับ ของหน้าของน้าสาวนี่ครับบรรยากาศดีๆ มาข้างหลัง นี่แต่ปลาไหม อ่ะพี่น้องมื้อนี้ก้อยกุ้งครับ <laughs> โอ้ ก้อยกุ้งเต้น โอ้ยไปเนี่ย ว่าน่ะ เอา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  โอ้โห ป๊าด นี่ครับ ได้กุ้งเต้นมา อยู่สานี่ครับ ขึ้นอยาก ไปพี่น้อง มาแซ่บๆกัน ข้าวเหนียว ฮ้อนๆ ฟ้าวกินเดี๋ยวฝนตก ขออย่าว่างเดี๋ยวพี่น้อง โอ้โห เต้นดงแดงแดงพี่น้อง อืม หวานช่วยๆ ผักเคียง ใบชะพูโอ้ ใบชะพูผักสลัด ผักแพรวพี่น้อง ผักแพรวเขาอันทั่วผู้มีมะละมา ได้ยอดบักตุ่มมา <laughs> สองสามยอด <laughs> บักตุ่มต้นข้างๆมีผัก หอมมินครับผักสะแหน่ อืม โอ้ อืมอืมอืม เต้นออกมาแล้ว สดครับ อืม ใบมะตูมบวกผักแพรว อืม สดครับ อืม มาเด้อพี่น้อง ทั้งไก่ทั้งไก่ ฟังไทยฟังลาวฟังเกาหลีครับ ก้อยกุ้งสดสด อืม อ๋อ แม่งมีหลาย คุยเลยพี่น้อง อืม อืมอืมอืม หนวดกุ้งตำเหงือก <laughs> สดมาก ลุงอ้วนก้อยใส่บักนาวครับ ใช้น้ำมะนาว พริกข้าวคั่วหัวหอม เป็นชุดก้อยครับ ง่ายๆแบบบ้านๆรสชาติจะออก ลุงอ้วนทำให้เปรี้ยวนำ เนื้อกุ้ง สด หวาน อืม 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 ขมอำลำ มะระเมื่อกี้ อืม อยากจะบอกว่า หวานมาก ระวังหนวดกุ้งทิ่มเหงือกพี่น้อง อืม ถ้าได้ก้อยใส่มะกอกก็สุดยอดพี่น้อง ผักแพรว ที่เด็ดเลย ก้อยกุ้ง ขาดไม่ได้ ผักแพรว ยอดมะตูม เข้ากันคัก อืม ขออนุญาตพี่น้อง เนื้อสัตว์ออก อืม อืม กุ้งถ้าสดๆเนี่ย ทำก้อยนี่อร่อยมากพี่น้อง แต่ถ้าไม่สดเนี่ย ขออภัยครับ ถ้าไม่สดมันจะไม่หวาน เนื้อจะไม่หวาน เนี่ยเอามาละคุยเลย อืม ต้องขอโทษขออภัย คนที่ไม่กินกุ้งดิบนะครับ อืม การกินกุ้งฝอย ระวังอีกอย่าง หนวดมันแหลมครับพี่น้อง <laughs> หนวดแหลม กินไปด้วย ได้ลุ้นไปด้วย อืม อืม แซ่บขนาดครับ ผักเยอะๆ บรรยากาศ หลังอ้วน ดีครับ มีที่เตาถ่าน เตาถ่าน ตอนนี้ได้ประมาณ สิบเอ็ดสอบครับ สิบเอ็ดกระสอบ หนึ่งอาทิตย์เก็บทีหนึ่ง เผาไว้ก็อัดเลยครับ รอมาเก็บหนึ่งอาทิตย์ ไม้ส่วนใหญ่เป็นไม้อยู่แถวนี้ครับ ไม้อยู่หน้าเพิ่น อะ หวานหอมข้าวคั่ว กินไปด้วย เหงื่อแตกน้ำ ทั้งแซ่บทั้งนัวทั้งเผ็ด บรรยากาศก็ดี กินอะไรก็อร่อย อืมอืม กุ้งทิ่ม ลิ้นที่ปาก อืมพี่น้องมึง อืม แต่งอมแงมงอมแงม มันเป็นอาหารครับ อย่าว่ากันเนาะ อืม เอาครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ โอ้ กับเมนูก้อยกุ้งครับ สดๆ เป็นไปดักมาให้ อืม สดมากเนื้อหวาน สำหรับ กุ้งฝอยเนี่ย นอกจากก้อย นอกจากป่น ป่นใส่ประกอบ ก้อยใส่มะนาว มันทำเป็นกุ้งเต้นเหมือนลุงวันเฮ็ดนะครับ ถ้าใส่มะกอกคือไปตำ ให้ละเอียดให้เหลว เป็นตำกุ้ง แซ่บ ทำเมนูอะไรก็อร่อยบางทีก็เอาไปคั่ว เอามาโรย ตัวนี้เต้นอยู่ ตะกล้องตะกล้อง ตะกล้องขอตัวนี้เอาไปปล่อยครับ ยังดิ้นนะครับลงถังเลยครับ อ่ะมื้อนี้ก็เอามาฝากพี่ตอนน้องแซ่บๆครับ จังไดก็ลุงอ้วนถึงช่วงสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือกดคอมเมนต์คุยกันได้เลยครับนี่ข้างด้านล่างนี่ครับ แล้วก็ สุดท้ายท้ายสุดก็กราบขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่เมตตาเกียรติติดตามรับชมคลิปตั้งต้นจนจบครับหากการแพร่งกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ลุงอ้วนเด้อครับทางช่องลูกอีสานพากินพาเที่ยวทั้ง YouTube แล้วก็ทาง Facebook Fanpage ครับสำหรับวันนี้จากลากันด้วยบรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับ นี่ครับที่ทุ่งนา แถวแถวเตาถ่าน <laughs> สวัสดีครับ ปูนปูน